นี่ครับผมผมใส่นกไว้นี่ครับ ป้ายบังอยู่นี่ครับ นกคู่หนึ่งไหลคู่ใส่กันอยู่นี่ครับ นี่ครับผม เจ้าหยกอยู่นี่ครับ กำลังดึงอยู่ครับ นกปลาอยู่นี่ครับ นี่ครับผม นกปลาครับ เจ้าหยกอยู่นี่ครับ ครับผม เจ้าหยกใส่ไว้นี่ครับ นี่ครับนกหยกนกฝึกครับ หัวลอกแรกลอกแรกนี่ครับ ผมพาดไปพุมเลยครับผม นี่ครับผม ยกใส่สิไฟนี่ติดแล้วครับ เราลงเบิ้งครับ โอ้ย แป๊บเดียวเองครับ เอาลงเบิ้งครับผม นี่ครับผม เห็นกวดล้านมาครับผม จัดแล้วครับ ฝึกนกไม้ครับผม นี่ครับ เจ้ายกครับเจ้ายกจัดแล้วครับ เอาแก้วให้เบิ้งครับผม นี่ครับผม แก้วมาเบิ้งแล้วครับ นกตัวใหญ่หรอครับผมตัวกลางๆมันกลางๆครับผม จอดเหยียบไปเห็นครับ ไปส่งแฟนหัวตะมาเมื่อกี้ครับผมใส่ถิ่มไปกะ ไปส่งแฟนมามาเบิ่งกันติดแล้วครับ นี่ครับผม ไปส่งแฟนก่อนที่เข่ามุ้งนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ติดตามของเจ้ายกครับก็ขึ้นไปมุงเก้านี่นะครับ นี่ครับฝึกไว้นี่นะครับ เป็นปลาครับผม ไอ้เอาขึ้นไปหมองเก้านะครับ เจ้ายกครับ ยกอ่ะอืม อืม ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ